ป๊าด พี่น้องจ้า เห็ดผึ้งหวาน อุ้ย พุ้นนะ เห็ดผึ้งหวานพี่น้องจ้า ดอกแรกแหกหมาน สองดอกแรกแหกหมาน อุ้ย อีพ่ออีแม่ข่อย โอ้ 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 ดอกน้อยเพิ่น โอ้ย เอาก่อน เห็ดหักแล้ว เสียดาย มาเก็บเห็ดกัน เก็บเห็ดยามอันเพิ่นสิเบิดแล้วเนาะ <laughs> สองดอกแรกแหกหมานพี่น้องจ้า เห็ดผึ้งหวาน งามคักงามแน่ เห็ดหน้าแหล่ หน้าแหล่ พี่น้องนะ งามงาม เด้อพี่น้องเอฟซีอยู่สมองทุกวันพี่น้อง เก็บนำกันจ้ะ เก็บเห็ดอยู่เดิ่นคือเก่านั่นแหละ อู้ แนวฝนบ่ตกเนาะพี่น้องจ้ะ แห้งขอบคออยู่ แห้งขอบคอเลย พุ้นน่ะ มันแห้งคักแห้งแน่ แต่เห็ดหน้าแหล่ดูพุ้นนะพี่น้อง มันแห้งโพดนี่ พุ้นนะ ปล่อยมันซะ ดอกหนึ่ง แต่เห็ดหน้าแหล่ หาเบิ่งนำกันพี่น้อง ฝนบ่ตกเนาะ มันก็เลยแห้ง นะ ได้หลายเติบพี่น้อง ได้หลายเติบ พี่น้องจ้า เห็ดหน้าแหล่ กองไว้ ขาดบ่ได้ <laughs> เห็ดหน้าแหล่ ดอกงามๆ เห็ดหน้าแหล่ ถ้ามันฝนตกนี่ออกคักได้เลยพี่น้องแถวนี้ ข่อยก็มาหาเก็บแถวนี้แหละ กินอยู่ข้างบ้านนี่แหละพี่น้อง ถ้ามันฝนตกนี่ บ่มีเวลาได้ไปไกลคือเขาเจ้าเนาะ ดอกหนึ่ง เห็ดหน้าแหล่ นี่ คันไปป่าใหญ่ๆ บ่อึดบ่อยาก กะต่าน้อยๆ เต็มเบิดหมดแล้วนี่ บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย ยาก ยากนำลูกนำเต้าแน่ ยากนำการนำงานแน่ หาเวลาดีๆ ก่อนสิไปหาเบิ่ง พาไปหาเบิ่งป่าใหญ่อีกอยู่ ปีนี้ยังบ่ได้ไป ก็แม่นนั่นน่ะ เก็บไปนึ่งพี่น้อง ไปนึ่งแช่ตู้ไว้ถ้ากิน เห็ดหน้าแหล่ ดอก ตัวเพิ่นก็แก่แน่แล้วก็บ่เน่าดอก กินได้อยู่ กินได้ไม่เน่า ฝนบ่ตกใส่แห้งขอบคอ ดอกนี้ นั่นแหละ ดอกนึงพี่น้อง ฝนบ่ตก แห้งคักแห้งแน่เนาะ เก็บตื้มกัน เก็บเห็ดแห้ง เห็ดบ่มีฝนตกใส่ นั่นแหละ แห้งขอบคอ บ่มีฮอดฝน เอาละดอกนึง นี่แหละ เห็ดนี่แซ่บนี่ โอ้ยเนาะ หน้าแหล่อีกสายพันธุ์หนึ่ง ข้อยสิเอิ้นเห็ดน้ำหมากฝรั่งเด้อพี่น้องนี่ แล้วแต่ผู้สิเอิ้นเนาะ นี่ ข้อยสิเอิ้นเห็ดน้ำหมากฝรั่ง อุ๊บ เก็บเอาไปนึ่งพี่น้อง มันเป็นเห็ดอันบานแล้วเนาะ ไปนึ่งไปแกง หลายๆ เติบ ข้อยเอิ้นเพิ่นเห็ดน้ำหมากฝรั่ง เพิ่นมีภาษาเยอรมันดอกพี่น้องจ้า เข้าไปศึกษาเบิ่งในหนังสือเด้อจ้า เพราะว่าเห็ดทุกเห็ดข้อยเก็บนี่ข้อยเว้าอีกก่อน ศึกษาแล้วจ้ะ กินได้ จะนึ่งกิน มันเห็ดอีหยังเนี่ย อันนี้เห็ดไข่มุก เห็ดไข่มุกนี่ ระวังเด้อพี่น้องเอ้ย คันผู้บ่มั่นใจอย่าเก็บ เห็ดไข่มุกเนี่ยเพิ่นสิเป็นสีชมพู นี่ นี่ขาเพิ่นออกมาสีชมพู นี่กินได้จ้ะนี่ นี่คือเห็ดไข่มุกจ้ะ กินแซ่บคัก เห็ดไข่มุก คันดอกแหล่ๆ เขียวๆ อันนี้ไปเก็บเด้อพี่น้อง เห็ดไข่มุกอันนี้กินได้ เห็นบ่พี่น้อง คนดอกหนึ่ง เห็ดหน้าแหล่ โอ้ย ฝนก็บ่ตกไข่เนาะ แห้งขอบคออยู่อีแม่เอ้ย นั่นแหละดอกนี้ ลอยล้อไปแล้วทางโซนก็อยู่พี่น้องจ้ะ บ่งามปานใดดอก แต่ก็เก็บดีกว่าบ่ได้เก็บ ดีกว่าบ่มีให้กิน มันออกให้กิน พอได้เก็บอยู่ดอก เบิ่งดอกนี่นะ <laughs> หน้าแหล่ ดอกนี้เนี่ย งามคัก หน้าแหล่ หน้าแหล่ ยังเจ้าของมันกัดไปแล้วนี่ ดอกนี้ แห้งคักแห้งแน่พี่น้องพุ้นนะ ตะเปาะตะแปะอยู่พุ้น โอ้ย เฒ่าแล้ว ปล่อยเพิ่นซะ ดอกหนึ่ง จะเห็ดหน้าแหล่เด้อ ปีก่อนออกหลายหลายพี่น้อง ป่านี่นะ ดอกหนึ่ง ฝนบ่ตกปานใดเนาะ ฝนบ่มี แห้ง บ่ได้แกงอยู่ดอก บ่มีก็เลย <laughs> แต่เห็ดหน้าแหล่ อีกดอกหนึ่ง มันบานแล้ว พุ้นน่ะ หาเก็บเห็ดเฒ่า โอ้ย เฒ่าคักโพดดอกนี้ก็เลย เอ้ย ปล่อยมันซะ เนี่ย โอ้ย ได้ดอกเดียวเท่านี้ละ มันเฒ่าคักโพด มันนี่เด้ ดอกหนึ่ง เนี่ยเพิ่นออกมี เห็ดหน้าแหล่ เออ พี่น้องเก็บเห็ดหน้าแหล่นำเดิ่นคือ <laughs> เก็บไปเก็บมาก็ได้แกงย้อนอยู่ตัวละ ดอกตุ่ม มีแต่อีหยังกัดเบิดแล้วพี่น้องพุ้น แม่นเบิดในขาพุ้น ตะเปาะตะแปะอยู่พุ้น เหยียบมันเหยียบเจ้าเนาะนี่ เหยียบมันเหยียบเพิ่น ได้เห็ดหน้าแหล่ที่ป่านี่พี่น้องจ้า ตะกี้ออกหลายหลายตะกี้ ป่านี่ นี่มันแห้งโพด <laughs> บ่มีฝน หน้าแหล่ ยังก็กออยู่ แต่ก็แข็งดีดอก หน้าแหล่ ได้สามดอก <laughs> สามดอก ดอกหนึ่ง นั่นน่ะพี่น้อง เบิ่งดอกนี่ <laughs> อันนี้เป็นเห็ดหน้าแหล่ โอ้ย นี่ อิหยังกัดเพิ่นบ่แฮงเลยเนาะ หาเก็บทุกเห็ดที่กินได้ เก็บ อิหยังกัดเพิ่นแล้วปล่อยเพิ่นกินซะ แย่งเพิ่นดอกนะ แต่อ่อนซ้อนให้พี่น้อง เหี่ยวเบิดแล้วเนาะ นี่เห็ดนี่ก็กินได้เด้อพี่น้องจ๋า นี่ มีชื่อเพิ่นอยู่ดอกนี่ กินได้คือกันจ้ะ กินได้ ถ้าผู้ใดบ่มั่นใจว่า Melly Happy เก็บเห็ดเบี้ยก็อย่าเก็บนำเด้อพี่น้อง ข้อยกินเด้อพี่น้อง ผู้ใดว่าเห็ดเบี้ยก็อย่าเก็บนำข้อยเด้อ ข้อยเคยกินเด้อ ข้อยจึงเก็บพี่น้องจ๋า มื้อนี้หาเลาะเบิ่งเห็ด เก็บเบิ่งทุกเห็ดที่กินได้ นี่เห็ดนี่ แซ่บ ป๊าด ดอกบักใหญ่หนึ่ง อึ๊บ นี่ ปิ้งป่นพอดีเลย เก็บทุกเห็ดที่กินได้ โอ้ย พี่น้องจ๋า กินได้ กินไม่ได้จะไม่เก็บเลย สามดอก ปิ้งป่นพอดีพี่น้อง ตอนซ้อนเนาะ กินได้เด้อพี่น้อง อันผู้ใดบ่มั่นใจอย่าเก็บนำเด้อ เพราะว่าเคยกินเคยเก็บทุกปีจ้ะ จึงเก็บพี่น้องจ้ะ ไปปิ้งป่นหอมหอมพี่น้อง หาต่อ ได้เห็ดหนึ่งก็เก็บละมื้อนี้ <laughs> ดอกเนาะ บ่งามปานใดพี่น้องจ้ะ ดอกน้อยๆ หนึ่ง เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าแหล่ เออ เบิ่งพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่หมู่นี่ เห็ดหน้าแหล่หมู่นี่ นะ งามคัก เพิ่นอยากเฒ่าแหน่จักหน่อยแล้วเนาะ เป็นเห็ดหน้าแหล่จ้ะ เก็บไปเรื่อยๆ ตื่มกัน ย่างนำเดิ่นคือเก่าพี่น้องจ้ะ ข้อยยังบ่ได้เข้าไปป่าใหญ่เลย ยังบ่มีเวลาพี่น้อง หาเก็บนำเดิ่นนี่ซะก่อนจ้ะ ช่วงนี้เคลียร์การเคลียร์งานยังบ่แล้วอยู่ มาจากเมืองไทยพี่น้อง เบิ่งไปนำกันว่าได้เห็ดหยังเนาะ มีเห็ดหยังกินได้ก็เก็บเบิดน่ะ ย่างต่อพี่น้อง เบิ่งเห็ดเผิ้งหวานดอกนี้พี่น้อง ใส่ได้บ่นี่ โอ้ย เน่าแล้ว เสียดายเด้เนาะ พ้อแต่เห็ดเน่า นี่ก็เฒ่าละ บ่เก็บเพิ่นดอก พ้อแต่เห็ดเน่าเห็ดเฒ่าไว้บัดนี้ ย่างมาพ้อดอกนึงละ เห็ดหน้าแหล่ เพิ่นได้ปนตื่มกันพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่นี่ พ้ออีกแล้ว คือเห็ดเจียบ้านเฮานี่พี่น้องนี่ โอ้ย แกงหวานแซ่บนี่ แกงแซ่บเด้อพี่น้อง สุดยอด คือเห็ดผึ้งขม แต่บางคนก็จะว่ากินบ่ได้ว่าซั่น แต่สำหรับ Melly กินเด้อพี่น้องจ้านี่ เพิ่นจะออกขมๆ นี่ เพิ่นมีชื่อของเยอรมันอยู่ดอกจ้ะ แต่ข้อยบ่ได้เอาหนังสือมาเปิดมื้อนี้พี่น้องจ้า เพราะว่าเห็ดพวกที่ข้อยเก็บนี่ข้อยศึกษามาเลิศหมด หมดทุกเห็ดแล้วพี่น้องนี่ เห็ดซุมข้อยเก็บมื้อนี้เนาะ กินได้พี่น้อง แต่เพิ่นสิออกขมๆ เห็ดอันนี้นะ เพิ่นมีชื่อภาษาเยอรมันอยู่พี่น้อง กินได้เด้อจ้ะ นี่ เพราะว่าข้อยเก็บทุกเห็ด ข้อยเก็บตามหนังสือ ข้อยศึกษามาเบิดแล้ว ข้อยยังกล้าเก็บกล้ากินพี่น้องจ้า ท่านผู้ใดบ่มั่นใจก็อย่าเก็บนำเด้อจ้า เว้าสู่ฟังอีกก่อนจ้ะนี่ ข้อยเก็บที่ว่าข้อยเคยเก็บเคยกิน ข้อยศึกษามาแล้ว เห็ดซุมนี้กินได้พี่น้อง เห็ดที่ข้อยเก็บนี่กินได้ บ่เก็บเห็ดเบี้ยเด้อพี่น้องจ้า เพราะเห็ดเบี้ยเก็บไปอีหยังเนาะ เก็บที่ว่าเฮาเคยเก็บเคยกินเฮาจั่งเก็บจ้ะ เพราะว่าเห็นในช่องหนึ่งเขาเจ้าว่ากินบ่ได้ เป็นเห็ดเบี้ย บ่เบี้ยจ้ะ แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง เพิ่นสิออกขมๆ เห็ดนี่ บ้านเฮาก็เอิ้นเห็ดเผิ้งขมหั่นล่ะ หมวกสีเหลือง เพิ่นมีหลายสายพันธุ์พี่น้อง เห็ดอันนี้นะ เห็ดเผิ้งนี่ ก่อนเก็บก่อนกินก็ศึกษาเบิ่งซะก่อนเด้อพี่น้อง คันบ่มั่นใจก็บ่ต้องเก็บนำจ้ะ ดอกอ่อนเพิ่น นี่ เดี๋ยวข้อยสิเอามีดมาผ่าเบิ่งพี่น้องจ้ะ ทางในเพิ่นสิเป็นจั่งใด ผ่าสู่พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าสำหรับ Melly Happy เคยกินแล้วพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ว่าเป็นเห็ดเบี้ย แต่บ่เบี้ยจ้ะ กินได้ ไปต้มถิ่มจักน้ำสองน้ำ คล้ายๆ เห็ดเผิ้งขมบ้านเฮาล่ะพี่น้องนี่ มันสิเป็นลักษณะนี่จ้ะ นี่ ผ่าเพิ่นสิเป็นสีนี่แหละ เป็นเห็ดเผิ้ง แต่เพิ่นขม เพิ่นสิมีหลายสายพันธุ์พี่น้องนี่ กินได้จ้ะ เมลี่มักขมพี่น้อง เอาไปต้มถิ่มจักน้ำสองน้ำ เพิ่นขมอีหลี ต้มแล้วก้อยแฮ่งแซ่บพี่น้องจ้ะ ย่างต่อพี่น้อง เก็บทุกเห็ดที่กินได้ <laughs> เอาอีกก่อน หน้าแหละ อุ๊บ นะ แห้งคักแห้งแน่ บอยซะ กินได้อยู่ ได้สองดอก เก็บนำเดิ่นคือเก่า นี่งาม ดอกนึง ออกนำเดิ่นแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง กินได้บ่นี่ โอ้ย เฒ่าแท้ เอาดอกน้อยเพิ่นเนาะ โอ้ นะ เฒ่าคักเฒ่าแน่พางนั่น โอ้ย เฒ่าคักโพดพี่น้องจ้ะ ได้สองดอก ดอกนี้เด้ ตัดขามัน เห็ดผึ้งขม ขมคือกันกับเห็ดยูคาบ้านเฮาพี่น้องนี่ ยำปุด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  แซ่บคักนี่ เอาไปก้อย ตื่มกัน ดอกงามอยู่ ย่างต่อ มันคืองามคักแท้ ได้เห็ดผึ้งขมไปก้อย ดอกสวยๆ งามๆ ฝนบ่ตกแห้งขอบคออยู่พี่น้องจ้า ขมคักขมแน่ ก้อยเคี่ยวปุดๆ นี่ ผ่าสู่เบิ่งอีกพี่น้อง คันผ่าเพิ่นสิเป็นสีนี้เลยนี่เด้ สีฟ้า สีแหล่ขึ้นทันทีเลยนี่ หมวกขาว หมวกสีม่วง เอ้ย หมวกสีม่วง หมวกสีเทาๆ เพิ่นมีหลายสายพันธุ์เนาะนี่เนาะ นี่ หมวกสีเทานี่ กินได้ ไปก้อยพี่น้อง อันนี้นี่เป็นไงนี่ โอ้ย เน่าคักแล้วพี่น้อง เห็ดผึ้งนี่เนี่ย เห็ดผึ้งหวานนี่ แต่เพิ่นเน่าแล้วเสียดายเด้เนาะ มันเฒ่าคักแล้ว เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง ปล่อยเพิ่นซะ เห็ดหน้าแหล่นี่ เก็บไปเก็บมาก็ได้ตื่มกัน ได้ป่นย้อนนี่พี่น้องจ้า เห็ดหน้าแหล่